คลิปนี้นะคะส้มก็จะมาแชร์ทริคนะคะ ดูแลตัวเองยังไงให้ไม่โทรมหลังให้คีโมค่ะ ข้อ หนึ่ง พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เราควรนอน หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ โดยเฉพาะคนที่ให้คีโมเนี่ยการนอนเนี่ยสำคัญมากๆ ข้อ สอง การทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะคะ เนื้อนมไข่ผักผลไม้ ข้อ สาม นั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ ส้มเนี่ยพยายามที่จะออกกำลังกายให้ได้ทุกวันนะคะ วันละประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเบาๆพอนะคะ จะเป็นการยืดโยคะหรือว่าเป็นแอโรบิกแดนซ์เบาๆก็ได้ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือส้มทานตัวนี้ค่ะ IMURA นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ช่วยลดผลข้างเคียงหลังให้เคมีบำบัดหรือหลังให้คีโมนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาดังมากๆเลยนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนแนะนำส้มเข้ามาเยอะมาก เยอะมากๆจนรู้สึกว่าแบบมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ คือแบบจนอยากลองนะคะ แล้วก็ได้ซื้อมาลองจริงๆ ก่อนหน้าที่ส้มให้คีโมแล้วยังไม่ได้ทาน IMURA ตัวนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องการนอนจริงค่ะทุกคน เหมือนที่หลายๆคนบอกเลยว่าหลังให้คีโมแล้วจะนอนไม่หลับ แต่ว่าหลังจากที่ส้มทาน IMURA ตัวนี้แค่ซองเดียวนะ คืนแรกเลยนะคะ คือหลับสนิทมาก ตื่นมาคือแบบสดชื่นกระปี้กระเป๋ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้หลับพักผ่อนเต็มที่ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการอ่อนเพลียนะคะ ลดการคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็พวกชาปลายมือปลายเท้าหรือปลายเล็บดำอะไรเงี้ย คือยังยังไม่เกิดขึ้นกับส้มนะคะเนี่ยเนี่ยนะ ก็สำหรับใครที่เป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็ให้คีโมอยู่เนี่ย แล้วก็ไม่อยากโทรมนะคะ ไม่อยากนอนโทรมเป็นผักเนี่ย ส้มว่า IMURA ตัวนี้ช่วยได้เยอะจริงๆ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือทริคดูแลตัวเองยังไงให้ไม่โทรมหลังให้คีโมจากส้มค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ